สำบายดีพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับพี่หมอนก็มาเลย
บอกว่าให้ยางขึ้นไปสักวันจังมา มาแล้วก็ได้
เมาซะเป็นยัง
พี่หมอนเมาให้เนี่ย ไหน
อัน อันโต๊ะดอกนี่ก็สิ
แตกไปแตกมัน
บอกว่าต้องสามคนเห็นงานฟรีมาจาก
งานฟรี
ฟรีฟรีฟรี
รถออกจากกะตีดูสิ เรามึงเด็กน้อย
ฟรีงานฟรี
ค่ะสวัสดี
จี้ไพ่ให้แน่คอย
พี่จี้มาแล้ว
ไพ่ไปเลยดอก
โอ้ยไอโฟนสิบเจ็ดโปรแม็กมันคือว่าทายกับของเอง
อ๋อ อ๋อบอกกล้าไป
ปุ๊บแตกเลยอีภาค
บอกกล้า
หน้าจอแตกแล้วไหม
พี่กี้สวัสดีค่ะยายขนม
เฮ้ยวันนี้
จ้าเนี่ยเหรอ
มีบุญวาสนาในตามสิบเจ็ดโปรแม็ก
โอ้
สีเนี่ยก่อนเอื้อนเนี่ยรุ่นเนี่ยก่อนรุ่นจีบอลเจ้
สีเนน สีเนน
ไอ้ดีโทรมาเนาะพ่ออยากได้ไอโฟนรุ่นสีจีวอนเลย
อัน อันนี้มันเป็นสีมันเองเตียนบ่เริ่มมีหลายสีอยู่
ชาวหลาว
มันมีเป็นเป็นสีมันเอง
สีมันเองเลย
จีจีวะ
สีจีว
รุ่นจีวอนเลย ว่าเป็นรุ่น
พอยุทธบอกว่าตอนแรกอยากได้อยู่
ไม่บนกู
แต่ว่าเห็นสี
เออเดี๋ยวมันก็อยู่
เขาว่าเป็นสายนี่เนาะ
ไม่แรง
เบอร์ที่มันต้องบินบาทเด้อ
กิโลยี่แปดโล
เป็นเตยละ
โอ้เตยล่าบ่มื้อนี่
เมีย
เตยล่า
โอ้ย
มือค่ะ
ไปทายเตยล่ากันน่าจังสิกลับมื้ออื่น
นั่นเดียว
เอาเตยล่าขึ้นมือดิ
เลิศ หยิบเกาไม่น่าเตยล่าในเด้อจ้า
อืม
พี่กี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าลงมองเลย
อ๋ออยู่เก่ามีหน้าอยู่บ้าน
งานเพิ่น
วัดวัด
เตยล่าอยู่
คือว่าไปโรงเรียนนี่ก็ไปจังหวัดแท้
เออมากแต่วัดครับ
ตอนนั้นไปโรงเรียนอะไรดิ
บ่
ไปวัดอีกแล้ว
พระมิตรพระเถา
เด็กน้อยปิดเทอม
เรียนก็บ่มี อีหลี
เสียระบบ
พระยางอันค่ารุดค่าหลุยแล้วก็มี
เออ
ถือพอกันใช่
รุ่นนั่นแหละ
วันนี้จะไลฟ์สดนะสองทุ่มเนี่ย เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์
ไปไหมเดี๋ยว
สองทุ่มทางช่องใหญ่ไร
ใช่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 
พอนนน่ะมากไป
เอา
ไปเลย
เอาไปยังได้บ่ไปไปอีบึง
เลือกกันที่ได้พ่อได้พ่อเนาะ
บ่ได้ไป
ขาดจะบาท
กำลังใจซะตัวรู้
ไป
เอาเย่ไปใส่
รถ
มากไปอ่ะ
ผมเรือพ่อเรือ ทุกอย่างมากเลยเนี่ย
ถิ่มแม่บีไว้ผู้เดียวรถติดติดลง
จะมีกันนี้เดือนนี้
เออเปิดนะ
เอาหล่อ
เออเจบีฉลาดมากเลย
เปิด
นำแสงสว่างให้แก่
อีกว่า
เออพอเป็นอย่างเปิดเลย
ผู้พัดพาความทุกข์โอ้ผู้พัดพาความทุกข์เข้ามา เพราะว่าพัดลม เหมือนมันจะตัดทำเป็นยังไงลูก
เย็นแล้วเย็นแล้ว
ขอบคุณค่ะ เรียนอยู่แม่
แม่นบ่ล่ะเย็นแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวผมบ่ได้ขาดจดลงมาเลย
วัด
วันละครั้ง
เอาไปพฤหัสสิ
วันอังคาร
ทำทั้งวันพ่อ
เมื่อนี้บ้านยังก่อนเขานั่งอยู่เนี่ย
บ้าน
วัดศรี
โนนทัน
วัดศรีแก้ว
วัดสีแก้ว
บ้านโนนทัน
วัดสีท่านโอ้วัดสี
ตำบล
นาจาร
นาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เขาใช้เสือชม
เดี๋ยวทำไมอย่างต่อนี่อย่างก่อน
อำเภอยังเกาะ
จ้าเจ๊
งานฟรีจ้ะ
รหัสไปรษณีย์อะไร
เออ
เออมันต้องมีรหัสไปรษณีย์
สี่ศูนย์
อย่าท่านเฝ้าเจ้าหันรหัสไปรษณีย์อะไรเอ๊ะ
ข้อยก็ว่าอีกบ่ได้คือแต่กูหูจัก
มาเสียเงินแสนหาย
แต่ว่าข้อยหูจักแต่ว่าสี่ศูนย์
รหัสไปรษณีย์อะไร
สามสามศูนย์ศูนย์สามหมื่นสามพัน
อันนี้มันสี่ศูนย์
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพัน
พี่น้องรอนี่พี่ได้เบิ่งสองหมื่นซ้อนเนาะ
ใกล้ๆ
โอ้ย
พรุ่งนี้เล่นอยู่ไหนพ่อเล่นอยู่ไหนพรุ่งนี้
ชุมแพ
โอ้ชุมแพใกล้ๆกัน
ให้โอกาสได้นอนเนี่ยหมู่เว้นอยู่จ้ะ
เมียน
เตยล่าแล้วกลับไปแบบพักผ่อนก่อน
เออแรงมาอีก
น้ำจะเปล่าอาบนอนก่อน
เพราะว่ามันไม่ไกลมากเนาะ
พี่แม่ก็
เขาถ่ายคลิปไปหลายว่าผู้ใดใส่ชุดเก่ามา
เรา
จะจำแล้ว
หน้าหน้าเราแดงตรง
เราใส่เสือไหม
ตอนนั้นเราขี่รถยังไปเหรอ
เราขี่รถตู้เราฝันว่าเราตาเราตาย เราตายเราฝันว่าองค์หญิงเอิ้นเมียบ้าน คือผู้นี้ล่ะ
โอ้
ตายเราเด้บอกอยู่นี่ตายอีหลีเด้นี่
สวัสดีค่ะ
เนี่ยต่อพอนี่เราเราตายเราเด้โรงพยาบาลนั่นน่ะมันเราฝันว่าอุ้งไปเบิ่งหมาลำอุ้งหญิงว่าเมียบ้านพ่อแต่เราเลยขึ้นมาเท่าเดี๋ยวนี้แกเป็นมะเร็งแกป่วยเป็นมะเร็ง
มาพี่จีบทีนี้
นี่มาหาลูกสาวโดยเฉพาะได้นี่ปุ่นหน้าเราแดงองตรงอยู่ปุ่นน่ะเป็นเลียเสียบ่ท่านเอา
พี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดเปิดฤดูกาลใหม่
มาเด้อมาหาลูกสาวเด้อพ่อนาย
พ่อนายเอ้ย
อุ้งหญิงวานพ่อเมียบ้านน้ำลาพนาเบิ่งยังมาล้ำสอดแกล้งแล้วเพิ่นว่าเราเลยขึ้นมาเท่านี้
ตาแดงตรงเลย
แม่น
คือมีแต่ผู้ไทยแนวนอนแหละทุกเจ้าผู้ใดไทยต่างบ่นี่สามคน
พุ่นน่ะหน้าแดงองตรงนี่แม่นแม่นผู้เดียวกันบ่เอิ้นเมียบ้าน
ครับ
นั่นจังซั่นแม่นตายอุ้งหญิงชวนเมียบ้าน
หน้าเด้อเด้อหน้าจอก็ได้ หน้าจอก็เป็นเด้
ตอนนั้นขี่รถตู้มามื้อนี้ขี่รถตู้มาบ่มื้อนี้คันเก่าบ่
ขายไปแล้วครับ
รถตู้คันนั้นขายแล้ว
เจ้าของ
เออ
เอามาถ่ายถ่ายรูปกันไปอ้อมซื้อ
เอาข่อยเอาเกือบข่อยไปใส่เมียงหรือหมดเกือบกับของ
ตลาดที่ไหนปะไปไปใส่รองเท้า น้องอีดามาแล้วนะครับพี่น้อง เศร้าแล้วพ่อ ขอบคุณครับ
เออครู่หมอนหญิงปีนี้เราเฒ่าแล้วล่ะแล้วว่าอีหลาอย่าแลนดูแล้วปีนี้ยายเฒ่าแล้วว่าซั่นเจแลนน้ำอีหลาบ่ได้ดอกคนว่า จื้นนะหนูต้องไปใส่บูทนะถ้าหนูจะย่างน่ะ
โอ้นึกมือว่ามันนี้วันที่สิบห้า
มาสิรัดเอาเลขไว้แท้
ป้าบ้านนี้คนขายลอตเตอรี่ถึงเท่าไหร่เนี่ย
ใกล้วังสะพุงกันเนี่ย
บ่ โอสีชมพู
เออสีชมพูเนี่ย
นั่นหนูแม่ โอ้ยหอมไปอีก
เนาะ
ไม่เลย
ใช่แบบสี่สิบกว่าปี
ว่ามีรางวัลข้างเคียงบ่เนาะนี่เนาะ มีรางวัลข้างเคียงบ่
เอาไม้ใหญ่ๆนะลูกน่ะ
โอ้ยอย่าประหยัดเราไหลมีอะไรเรารวยเราพี่สี่ตัวสี่ตัวพี่
ตัวใหญ่ๆพี่
อืม
เอาตัวใหญ่ๆพี่
อ่าคลิปนี้เป็นสมิธสกันพี่น้องครับ เอฟซีกำลังมาหลาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง